ท่านี้นะครับเป็นท่าที่เอาไว้แทนท่า bench press นะครับสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ก็คือว่ามีแต่บาร์หรือว่าพวกดัมเบลอยู่ที่บ้านนะครับก็คือ floor press นะครับ มาสาเหตุที่เราให้พี่จอร์จเล่น floor press นะครับเนื่องจากว่าจอร์จมีปัญหาเวลาเล่น bench press เนี่ยศอกลงมาไม่เท่ากันถูกไหม floor press
เรา มัน
อืม
คือเราทำเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันลงไม่เท่ากันแล้วเราเคยถ่ายรูปจำได้ไหมเคยถ่ายรูปตอนเล่นแล้วก็เอ้ยจอร์จทำไมบาร์เบี้ยว
อืม อืมใช่แล้วมันเอียง
เพราะว่าเนี่ยแม่งลงไม่เท่ากัน
อืม
แต่ในความคิดอะเราคิดว่าเราลงเท่ากัน
อืม ครับ floor press มีข้อดีนะครับ ข้อที่1คือมันง่ายเล่นกับพื้นนะข้อที่2คือมันลงมาปุ๊บเราแค่ศอกติดพื้นปุ๊บแล้วก็ดันขึ้นเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าศอกเราอยู่ตรงไหนนะครับก็เดี๋ยวให้จอร์จทำให้ดูดีกว่า
จะกระแทกเบี้ยวให้ดู โอ้จ้า
โอเคเริ่มจากการยกขึ้นแบบนี้นะครับเราก็นั่งลงไป ดีมากเสร็จแล้วปุ๊บ เล่นเหมือน bench press เลยนะครับใครที่อยากจะรู้ว่า bench press เล่นยังไงไปกดดูที่คลิป bench press นะครับแต่วันนี้เราจะดู วิธีการดูท่าของ floor press ก็คือลงมาตรงนี้ ศอกแตะพื้นปุ๊บแล้วขึ้นเลยนะครับเมื่อกี้นานไปหน่อย
หนึ่ง
2ดีมากขึ้นมาอีก3 ช้าช้าช้า
สอง สาม สี่
เกร็งท้องด้วย
ห้า หก
ลงช้าๆลงช้าๆเกร็งท้องไว้
เจ็ด แปด
ขออีก2ทีเกร็งท้อง
เก้า
10ขึ้นค้างไว้ค้างไว้ตรงนี้ค้างไว้ตรงนี้ทีนี้นะครับ วิธีการเอาท่า floor press ออกนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าไปข้างหลังนะครับจริงๆอ่ะสามารถเอาเข่าขึ้นมาวางเอายกเข่าขึ้นมา แบบนี้นะครับแล้วเอาบาร์เนี่ยมาแตะตรงหน้าขาตรงนี้เอามา
เดี๋ยวต้องทำใหม่ตั้งแต่แรก
ทำทีเดียวเลยมา โอเค นะ ง่ายไหม
ไม่ง่ายเท่าไหร่แม่งหนัก
ง่าย นะแล้วท่า floor press นะครับเป็นท่าที่ค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นลูกใหญ่เนี่ยนะครับโอกาสที่มันจะหล่นลงมาทับเนี่ยมันน้อยเนื่องจากว่ามันมีพื้นรองอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เล่นอยู่ที่บ้านนะครับสามารถเล่น floor press ก็ได้ครับแทน bench press
งี้ถ้าคนถามว่าเอ้ยอย่างนี้มันลงไม่สุดหรือเปล่า
อืม
มันจะต่างจาก bench press ธรรมดาเยอะไงคือเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน
อ่า
คือมันหายไปเหมือน 50% เลยอะจังหวะที่มันอืดมันไม่มีอย่างนี้มันจะ
มันไม่ได้ยืด อืม
profit มันต่างกันเยอะไหม
โอเคนะครับสำหรับคำถามที่ว่าลงต้อง bench press ต้องลงสุดไหมนะครับบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องหัวไหล่เจ็บหัวไหล่เวลา bench press ลงมาลึกๆเนี่ยจะเจ็บหัวไหล่ถูกไหม
เพราะว่ามันยืดมาก
ใช่ floor press นะครับด้วยความที่มันลงไม่สุดเพราะมันมีพื้นรองข้อศอกอยู่ถูกไหมทำให้มันปลอดภัยตรงนี้ด้วยนะถามว่าได้กล้ามเนื้อหน้าอกไหมเมื่อกี้ยังรู้สึกว่าได้เหมือนกันตราบใดที่เวลาเราลงมาแล้วนะครับข้อศอกเราไม่มาพักบนพื้นนานเกินไปนะถ้าเกิดข้อศอกเราลงปุ๊บแตะแล้วก็ขึ้นเลยเนี่ย
อืม
มันได้ใช้กล้ามเนื้อหน้าอกเหมือนกันนะ
ก็คือสำหรับ beginner จนถึงระดับปานกลาง
ใช่นะ
ถ้าโปรเนี่ยเขาก็ไป bench press
ไป bench press ดีกว่านะโอเค
แต่ว่าสำหรับ beginner ถึงปานกลางที่บางคนอาจจะ เจ็บไหล่เจ็บนู่นเจ็บนี่มีปัญหาอยู่ก็ใช้ฟลอร์ก็ได้
อืม ใช่นะครับโอเคจบคลิป